คำอธิษฐานจิตทำบุญทอดกฐิน ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้ร่วมบุญกฐิน พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้ เป็นสังฆทาน เพื่อสร้างมหาทานบารมีครั้งยิ่งใหญ่ ด้วยบุญกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้าเป็นผู้มีความบริสุทธิ์ หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ เอาชนะอุปสรรคทั้งมวล ให้ประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจหน้าที่การงาน และสิ่งที่พึงปรารถนา ขอให้เป็นผังรวยตลอดกาล ร่ำรวยทุกชาติ ร่ำรวยทุกโอกาส ที่เกิดมาสร้างบารมี ขอบุญนี้จงดลบันดาลให้ข้าพเจ้า มีชีวิตที่ร่ำรวย รุ่งเรือง ราบรื่น สดชื่น สว่างไสว มีสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ดุจท่านชฎิลเศรษฐี ผู้มีภูเขาทองคำ ให้ถึงพร้อมด้วยบารมี 10 ทัศ ครบถ้วนบริบูรณ์ ให้เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้า ด้วยมงคลชีวิต เป็นบัณฑิตนักปราชญ์ ฉลาดในศาสตร์ทั้งปวง ขอให้ข้าพเจ้าสามารถสร้างบารมีได้อย่างสะดวกสบาย มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง มีกำลังใจที่เข้มแข็ง สามารถเอาชนะอุปสรรคทั้งมวลได้อย่างง่ายดาย ให้ถึงพร้อมด้วย ที่สุดแห่งรูปสมบัติ ที่สุดแห่งทรัพย์สมบัติ ที่สุดแห่งคุณสมบัติ ลาภยศสรรเสริญสุข และมรรคผลนิพพาน ขอความปรารถนาทั้งปวงนี้ของข้าพเจ้าทั้งหลาย จงเป็นผลสำเร็จ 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 เป็นอัศจรรย์ทันใด และติดตามตัวไป ทุกภพทุกชาติ ตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรมเทอญ นิพพานะปัจจโย โหตุ